สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถเด้อ บ่ได้ขับรถครับ และก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะ ผมมีเรื่องอยากสิมาเว้าแบบปลื้มแฮงนะครับ ผมจุก ผมดีใจนะครับ ผมมองเห็นอนาคต ผมมองไปในสิ่งที่มันที่จะดีสำหรับตัวน้องอุ๋งอิ๋งแฮงนะครับ แล้วก็ผมมีความรู้สึกนะครับ แบบว่าดีใจที่ผมเป็น FC บ่ผิดคน บ่ว่าจะเป็นบอสโจ บ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คือหยังวะติ มื้อนี้เพิ่นไปถ่ายรายการสองรายการด้วยกันนะครับ รายการแรกเป็นรายการสดเนาะนะครับ ของรายการพี่แหม่มนะครับ ก็สร้างความน่าประทับใจแล้วนะครับ เป็นการสร้างความน่าประทับใจแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องฟังดีๆนะครับ สองรายการมื้อนี้นะครับ ยกเครดิต ยกใจ ให้สำหรับบอสโจเลย สำหรับพ่อโจของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ รายการพี่แหม่มเป็นรายการสด บอสโจ แล้วก็พรีเซนต์ตลอด แล้วก็เว้าตลอด เขาเรียกว่า อีกภาษาหนึ่งก็เอิ้นว่าคุมเชิง ในการออกรายการ ในการตอบคำถาม ในการพรีเซนต์ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นบุคคลที่มีความมหัศจรรย์อีหยังต่างๆ นานา นั่นก็คือรายการแรกที่ผ่านไป พี่น้องฟังผมดีๆเด้อ แล้วคิดนำ กว่าผมสิกลั่นออกมาเป็นคำเว้าได้นะครับ มันก็ตื้นตันอยู่ในใจอยู่นะครับ เพราะเฮาก็ดีใจ เฮาก็เป็น FC เนาะ คือมันเป็นจั่งซี้ครับ พอมารายการที่สอง สิมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เลย ในสายของ เขาเรียกว่าร้องเพลงในสายของความบันเทิงด้านนี้ ก็คือหนึ่งในหั้น บ่มีไผสิบ่ฮู้จักครับ อาจารย์สลา คุณวุฒิครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ ป๋าโนดครับ สายประกวด สายร้องเพลงนะครับ ลูกทุ่งต่างๆ เอาสายร้องเพลงเลยไปนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์สองท่านนี้ บอสโจนะครับ ไปกับน้องอุ๋งอิ๋ง ส่ำจูงน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมสินำคลิปบางช่วงบางตอน อันนี้ขอบคุณบอสโจเด้อครับ ผมขออนุญาตนะครับ อยากจะเฮ็ดคลิปมายกย่องและสรรเสริญ อยากจะเฮ็ดคลิปว่าเฮามองเพิ่นแนวนี้ มองเห็นถึงความดีและก็จิตใจเพิ่นนะครับ เพิ่นพาน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไปแนะนำ บ่ว่าจะเป็นทางอาจารย์สลานะครับ บ่ว่าจะเป็นทางอาจารย์โนดหรือป๋าโนดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือโจกตัดโจก แม่นบ่ครับ อันนี้เป็นไมค์ทองคำสามวัย แม่นบ่ ถ้าผมจำบ่ผิด ถ้าจำผิดผมขอโทษขออภัยนะครับ บาดนี้เริ่มแรกนะครับ มาจากคลิปรีลนะครับ ของบอสโจเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ ผมมักแฮงครับ คำแรกคือเป็นของป๋าโนด ป๋าโนดนี่ลาวสอนดีแฮงครับ ลาวสอนบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋ง อย่าสิลืมคุณ สำหรับบอสโจ อย่าสิมองแค่ปากเพิ่นเว้าออกมา ให้มองจากใจ ใจที่บอสโจเพิ่นให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง มีมากส่ำใด ให้เบิ่งในจุดนั้น ให้เบิ่งที่ใจบอสโจ นี่คือผมเว้าโดยสรุป ผมสิมีคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งประกอบว่าลาวเว้าอีหลีครับ แล้วที่นี่ อาจารย์สำคัญอีกผู้หนึ่งก็คือ อาจารย์สลา คุณวุฒิครับ เป็นคลิปที่สองของคลิปรีลคือกัน บอสโจได้พาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปพบไปหา ที่จริงก็อยู่ในรายการเดียวกัน แต่ว่ามันสื่อให้เห็นนะครับว่า บอสโจลาวฮักอีหล่าส่ำใด อยากเห็นอีหล่าเจริญเติบโตในสายงานที่อีหล่าฮักส่ำใดครับ คำเว้าคำหนึ่งลาวเว้าขึ้นมากับอาจารย์สลาเลยครับว่า ผมฝากหน่อยเด้อครับคุณครูครับ แล้วก็ก้มแล้วก็บอกผมฝากไป เว้ามาผมก็ขนลุก ผมก็ตื้นตันนำครับ คำที่อาจารย์สลา อาจารย์สลาลาวบ่เว้าหลายอยู่แล้ว ลาวเว้าว่า เห็นอยู่ตลอด เปิด YouTube มาเห็นอุ๋งอิ๋งตลอด เบิ่งตลอด จบเลย พี่น้อง คำนี้ จุกอกครับ จุกอก บอกได้เลยครับ จุกอกแรกคือ <coughs> เฮามองเห็นบอสโจที่มีความฮักแพงครับ น้องอุ๋งอิ๋ง คำที่สองครูสลาครับ เพิ่นเบิ่งอยู่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพิ่นเบิ่งอยู่ครับ ฉะนั้นนะครับ ที่ผมมาเว้า อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สลักไว้ในใจเจ้าของเลย สลักไว้ในความคิดเจ้าของเลยครับ มีคนฮักหลาย คนฮักหลายแฮงครับ บ่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ ในสายงานที่น้องอุ๋งอิ๋งยืนอยู่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนม เพิ่นเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นอุปสรรคอิหยังต่างๆ เพิ่นสิเบิ่งตลอดว่า เฮ้ย เด็กน้อยผู้นี้ 16 เข้ามา ตอนนี้ 17 สิสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้บ่ นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง สิ่งที่ป๋าโน๊ตเบิ่งก็คือ ให้น้องอุ๋งอิ๋งระลึกว่า บอสโจนะครับ เพิ่นฮักแพงส่ำใด เพิ่นต้องการอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ดีส่ำใด แถมไปตอกย้ำใส่ครูสลาว่า ผมฝากแหน่เด้อครับ โอ้ย คำนี้พี่น้องแบบ พี่น้องเข้าใจว่าแบบ ผู้ใหญ่ไปฝากอะนะ ไปฝากกับผู้ที่สูงกว่านะ เอาลูกเอาหลานไปฝาก เขาเจ้าหมอบไปแบบนั้นเลยครับ ผมเข้าใจบรรยากาศนั้นเลย เพราะว่าผมเคยเจอมาก่อน อยากตอกย้ำอีหลี จุกอีหลีครับ จุกบอกได้เลยนะครับ อยากถ่ายทอดความรู้สึกนี้ให้พี่น้องรับรู้รับทราบ อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งระลึกอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเวลามีอุปสรรค เวลาท้อ ให้ระลึกคำพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็ให้ระลึกว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นคอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ดราม่าหยังกะซ่าง อย่าสิไปสนใจมันหลายนะครับ เป้าหมายของเฮาคืออิหยัง คิดให้มันดีๆ นะครับ ต้องผ่านให้มันไปได้ เป็นกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปที่ป๋าโน๊ตแล้วก็อาจารย์สลานะครับ ได้เว้ากับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถือว่าเป็นบุญหูนะครับ ได้ฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้เข้าใกล้นะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย เป็นกำลังใจให้ศิลปินเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจ สู่ผู้สู่คน สู้ๆ ครับ สวัสดีครับ
ว่ามีวาสนา หนูเจอคนใจดีแล้วมีบุญ กตัญญูเท่านั้นจะทำให้เจริญ และจะเจริญมากกว่านี้ตลอดไป รักษามันไว้นะลูก ฝึกเยอะๆ สิ่งที่พ่อว่าสิ่งที่พ่อโจพูดนะ อย่าไปมองที่ปากนะบางทีคนสอนคนเนี่ยอดดุไม่ได้ ลุงโน้ตเนี่ยลูกศิษย์ลุงโน้ตลุงโน้ตดุทุกคนบางคนเคยน้อยใจ แต่พอมาสุดท้ายนึกขึ้นได้ว่าอุ้ยคำที่เขาสอนคำที่เขาพูดน่ะเป็นประโยชน์กับเราทั้งนั้นเลย ให้ดูที่ใจ คนนี้ดูที่ใจ อย่าไปดูที่ปาก เจริญเจริญครับ
ขอบคุณครับอโนตครับ สวัสดีครับครู่ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้บ่ได้เจอครู่นานเลยครับ
ครับผมหรือแกลงพอยังพระทวด
หลวงปู่ทวดครับ
พระทวด
มีแต่วันเกิดจังในโทรหาอวยพรครู่
ครับผม
ครับโดนๆอุ้งอิง
ดีใจ
ครับนี่ฝากหลานสาวแล้วเด้อครู่ครับ
ติดตามตลอด คนในจอคนอยู่ในจอ
ครับ
เปิด YouTube เมื่อไหร่ก็เจออุ้งอิง
โอ้
อุ้งอิงอุ้งอิงหรืออุ้งอิง
อุ๋งอิงครับ
อุ้งอิงอ่ะมันสับสนกัน
ครับ
ดูเพลงชุดใหม่ใช่ไหมวันนี้เพลงใหม่นะซิงเกิลใหม่
ครับ ครับ
สป
ขอบคุณครับเดี๋ยว